สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะลูกเรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการเรียนรู้เล่มนี้นะคะเตรียมสอบเข้าป.1 นั่นเองค่ะลูกถ้าพร้อมแล้วนำหนังสือขึ้นมาแล้วทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะลูก ค่ะตอนนี้นะคะให้ลูกเปิดไปที่หน้า19นะคะคำสั่ง ขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพต่อไปนี้ข้อที่16นะคะภาพครูกำลังสอนหนังสือให้เด็กๆมาสังเกตนะคะ ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3และข้อที่4ให้ลูกสังเกตภาพทีละภาพภาพไหนคะคือคุณครูกำลังสอนหนังสือให้ลูกกากบาททับภาพนั้นเลยนะคะ ค่ะจากนั้นให้เด็กๆมาดูข้อที่17ค่ะ ภาพพ่อค้ากำลังขายผลไม้ ค่ะเช่นเดิมค่ะลูกสังเกตทีละภาพนะคะตั้งแต่ภาพที่1 2 3 4ค่ะภาพไหนคะคือพ่อค้ากำลังขายผลไม้ให้ลูกกากบาททับเลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่18ภาพนกอยู่ในกรง1ตัว อยู่นอกกรง1ตัวค่ะสังเกตไปทีละภาพนะคะลูก ข้อที่1ถูกต้องไหมเอ่ย ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ค่ะ ลูกคิดว่าข้อไหนให้กากบาททับเลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่19นะคะ ภาพผ้า พับวางซ้อนกันค่ะเรามาสังเกตทีละภาพเลยนะคะลูกภาพที่1ใช่หรือเปล่าผ้าที่วางซ้อนทับกันนะคะ ข้อ2 3 4ให้ลูกสังเกตภาพแล้วกากบาททับเลยค่ะ ค่ะข้อต่อไปค่ะข้อที่20ภาพแมวนั่งอยู่ใต้โต๊ะ ค่ะภาพไหนคะแมวนั่งอยู่ใต้โต๊ะ ใช่ข้อที่1หรือเปล่า หรือว่าข้อที่2ข้อที่3หรือข้อที่4ให้ลูกสังเกตแล้วกากบาททับแล้วเปิดหน้าถัดไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะให้ลูกเปิดไปที่หน้า20นะคะคำสั่งขีดเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยมใต้คำที่มีความหมายตรงกับภาพเด็กๆมาสังเกตนะคะข้อที่21ภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะกาน้ำนั่นเองนะคะจากนั้นเรามาดูคำค่ะคำแรกตา ลา กา ยา ลูกคิดว่าคำไหนคะ ที่ตรงกับภาพนี้ ให้ลูกขีดถูกลงในสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นมาดูข้อที่ 22 ค่ะ ภาพอะไรคะลูก ค่ะ ภาพงูนั่นเองนะคะ เรามาดูคำค่ะ คำแรก งู ปู รู หู ลูกคิดว่าเป็นคำไหนคะ ที่ตรงกับภาพนี้ ให้ขีดถูกได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาดูข้อที่ 23 กันนะคะ ภาพอะไรเอ่ย ค่ะ ภาพปลานั่นเองนะคะ มีคำว่า หมา แมว ไก่ ปลา ค่ะ ให้ลูกขีดถูกได้เลยนะคะ ข้อที่ 24 ค่ะ ลูกสังเกตข้างในตะกร้านะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ค่ะ ให้ลูกมาดูคำนะคะ คำแรกค่ะ ไก่ไข่ ไข่ไก่ ไก่ไข่ ไข่ไก่ แต่คำที่ถูกต้องจะต้องสะกดด้วยสระไอไม้มลาย หรือสระไอไม้ม้วน แค่นั้นเอง ลูกคิดว่าคำไหนคะที่ถูกต้องนะคะ คำว่าไข่ไก่นะคะ ให้ลูกขีดถูกได้เลย จากนั้นเรามาดูข้อที่ 25 กันนะคะ ภาพอะไรคะลูก ค่ะ ภาพดอกไม้นะคะ เรามาดูคำค่ะ ใบไม้ ดอกไม้ กิ่งไม้ ต้นไม้ ค่ะ ลูกคิดว่าเป็นคำไหนคะ ขีดถูกได้เลยนะคะ จากนั้นเปิดหน้าถัดไปค่ะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้า 21 นะคะ คำสั่ง ขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 26 นะคะ ภาพที่บอกเป็นชื่อแรกนะคะ ภาพที่บอกเป็นชื่อแรก เด็กๆ มาสังเกตคำแรกเลยนะคะ หมอ พยาบาล ชาวนา แม่ค้า ตรงกับภาพไหนคะ ชื่อแรก ให้ลูกดูค่ะ แล้วก็กากบาททับค่ะ จากนั้นข้อที่ 27 ค่ะ ภาพที่บอกเป็นชื่อที่สองค่ะ กา ไก่ กุ้ง กบ ชื่อที่สองคือชื่ออะไรคะลูก ให้ลูกมาสังเกตภาพเลยนะคะ ถ้าเด็กๆ คิดว่าคำไหนนะคะ ให้ลูกกากบาทภาพได้เลยนะคะ ข้อที่ 28 ค่ะ ภาพที่บอกเป็นชื่อสุดท้ายค่ะ เรามาดูคำนะคะ ถ้วย จาน ชาม ช้อนค่ะ ชื่อสุดท้ายของคำนี้นะคะ ให้ลูกดูภาพค่ะ แล้วกากบาททับเลยนะคะ จากนั้นเรามาดูข้อที่ 29 ค่ะ ภาพที่มีชื่อในข้อความค่ะ ข้อความตรงนี้นะคะ เรามาอ่านพร้อมกันค่ะ ผีเสื้อ บินตอม ดอกไม้นะคะ จะมีอยู่สองภาพนะคะ ที่เด็กๆ จะต้องกากบาททับนะคะ คือภาพอะไรเอ่ย ภาพที่ 1 ส้ม ภาพที่ 2 ผีเสื้อ ภาพที่ 3 ดอกไม้ ภาพที่ 4 ผักกาดขาวนะคะ ลูกคิดว่าเป็นภาพไหน สองภาพให้กากบาททับเลยนะคะ ข้อที่ 30 ภาพที่มีชื่อในข้อความค่ะ น้องนันมีเสื้อสีสวยนะคะ น้องนันมีเสื้อสีสวย ภาพนี้นะคะ ลูกจะต้องกากบาททับสองภาพเช่นกันค่ะนะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 หรือภาพที่ 4 คะ ที่มีในประโยคนี้นะคะ น้องนันมีเสื้อสีสวย ให้ลูกกากบาททับ เสร็จแล้วส่งผลงานของลูกให้คุณครูได้ติดตามชมค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ